ครับสวัสดีครับ ผม นายโกเมศ เวชสารนะครับ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้ก็ได้มาติดตามนะครับกลุ่ม ที่ขอรับการสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของหมู่ที่หนึ่งตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งประกอบไปด้วย ตัวแทนกลุ่มคือนางสาวราตรี จันสุวรรณนะครับคนที่สองคือ
นางสาวนิตยา สกุณาค่ะ
กับนางสาวนิตยาสกุณาคนที่สามครับ
พวงรัตน์ ทิพรัตน์ค่ะ
นางสาวพงษ์รัตน์พุทธรัตน์นะครับทั้งสามนะครับ ได้ทำเสนอโครงการ ส่งเสริมอาชีพประมงพื้นบ้าน นะครับโดยใช้เรือของ เจ้าของเรือคือ
พวงรัตน์ ทิพรัตน์ค่ะ
นางสาวพวงรัตน์
ทิพรัตน์
ติปรัตน์นะครับโดยตกลงกันว่า วัสดุหรือว่าปลากุ้งที่จับได้มาเนี่ยนะครับ นางสาวพงรัตน์เป็นเป็นคนจัดหามาแล้วก็อีกสองคนนะครับก็ ส่ง รับไป ขายต่อให้นะครับในส่วนของอะไรก็จะหักต้นทุนให้กับนางสาวพวงรัตน์ซึ่งทั้งสามก็ได้ทำการตกลงกันไว้ แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้นะครับฝนตกหนักมาก ผมเองนะครับก็ได้มา ทำการอัดคลิป โดยใช้สถานที่ของร้านชิดลม นะครับซึ่งเรือนะครับที่จะใช้ทำการประมงนะครับก็อยู่ ถัดไปจากนี้ไปประมาณสอง สองร้อยเมตรได้ไหมน่าประมาณสองร้อยเมตรนะครับอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งฝั่งไหนฝั่งฝั่งนี้อ๋อเปิดเมื่อก่อนท่าเทียบเรืออยู่ฝั่งร้านแม่ทรายตัวนี้นะครับย้ายฝั่งไป อีกฝั่งหนึ่งเนื่องจากว่านะครับ พื้นที่บริบทณตรงนี้เราได้มีการเอาแนวแนวหินนะครับแนวหินมามากั้นนะครับจุด ท่าเทียบเรือนะครับก็เลยนะครับมีเรือมาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ต้อง ขออภัยด้วยนะครับที่ผมเองก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สะดวกที่จะไป ยืน ถ่ายทำอัดคลิป หน้าที่ เรือได้เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้ฝนก็ ตกหนักมากนะครับก็เลยนัดนะครับ สมาชิกทั้งสามรายของกลุ่ม หมู่ที่หนึ่งนะครับ ตำบลปากพนังเกาะทองโรกนะครับกลุ่มส่งเสริมอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับ มา อัดคลิปเพื่อรายงานจังหวัด ไว้ นะครับประกอบในการพิจารณาในการอนุมัติ โครงการให้กับกลุ่มนะครับต่อไปครับ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ